นี่นกเมื่อกี้ทำไมไม่ขยับไป มันรีบเข้ามาด้านนี้ ตกใจ ต้องให้มาอะไร จะมาทางนี้เรื่องจะไปหมด
อยู่ไหนของมันวะ นุ้ยปิดประตูให้พี่
มาอันนี้
มีแมสไหมมีแมสไหม ไม่มี
มีแมสใส่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีแมสใส่เหรอ
พี่บอกให้พี่นพเอาแมสให้หน่อยค่ะรบกวน
ตอนนี้เรามาเจอครับ อีก4หลังนะครับ4หลังเราก็จะ ให้ครับทั้งหมด4หลัง เพราะเรามาเจอแล้วเราก็ให้เลย ครับ ตอนนี้เรามาเจอ4หลังเราแจกให้โยมครับ ให้โยมเขาจะได้ประหยัด ช่วงโควิดด้วย ครับผมครับผม
ใช่แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอใส่แมส
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนู่นหลังหนึ่ง เหรอ อาจจะวางไว้กล่อง
เดี๋ยวเอาลงกล่องก่อนนะจ๊ะ
อันลงกล่อง ก็ลงกล่อง ลงกล่อง
เดี๋ยวนี้เอาให้หลังนี้ ชุดหนึ่ง
นั่น ใช่บ้านละชุด พักเข้าไป ขนม
พี่ไก่เอาแมส
หมดเลยหมด
แมสมาแบบ
นี่ใคร
ไม่ได้ติดอันนี้มาหรอ
ใคร
ไม่ได้ติดอันนี้มาหรอ
เอายกใครเอาไปแค่
ไข่เดี๋ยวนี้ต้องนี่ กระแพง นี่ไข่ซีพีใช่ไหมเนี่ย
ครับสิ
สวยดีลูกสวยดีเนาะ
สวย
ลูกใหญ่ด้วยเบอร์2ลูกใหญ่เบอร์2
โอ้ยเจ๊ไปอะ
ขนมมาด้วยขนม
ขนมเหลือขนมใช่ไหม
ขนมยัง
ได้เลยเหรอ น้ำได้เหรอ
อย่าลืมขนมนะ
น้ำได้เลยเหรอ คนละบ้านคนละบ้าน
คนละบ้านคนละบ้าน เดี๋ยวเอาบ้านนี้ครบก่อน เอาบ้านนี้ครบ
วันนี้มีเด็กเยอะเอาขนมมา2 ถุง 3 ถุง
เอาขนมบ้านหลังนี้3 ถุง
พี่ไม่ได้พูดถึงแมสมาจะเอาไหมออส
นี่อยู่4 หลังใช่ไหม
จ้า
แล้วทางนู้น
นนสบายอย่างเงี้ยเลย
เหรอเป็นแบบนี้เลยเหรอ
จ้า
อ๋อต้องเข้าฝั่งนู้นเหรอ
ค่ะ
อ๋อมันอ๋อไม่มีทางเข้าอีกเหรอ
จ้า พี่เจี๊ยบามสิ กูยี่สิบกูได้หรอค่ะชะมันนุ่มเออเนี่ยกูได้ค่ะชะ
อ๋อมันมีทางเข้าใช่ไหม ทางเข้าไปถึงเลยเปล่าโยม ทางเข้าถึงเลยเหรอ
ค่ะ
เหรอเลยไปไกลไหมอ่ะ
ไม่จ่ายค่ะ
เลยไปแล้วก็มีทางเข้าใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวรอให้ครบก่อนเนาะเหลือเครื่องครัวอีกยังไม่ครบเลย
กูเจี๊ยบามสิอะไร ฮะ ทัวร์บ้านเราเลยจะเจ็บ
รอขนมก่อน รอขนมก่อน ลูกรอขนมก่อน แล้วขนมมาเดี๋ยวแป๊บนึง
บ้าพอที่จะถูกเลย เขามา
เครื่องครัวครับเครื่องครัวชุดหนึ่งนะ
จ้ะ
เครื่องครัวชุดหนึ่งครับ เครื่องครัวครับ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกเยอะนะครับ จ่ายเยอะ เห็นคนหลังเดินตัวปิวเลยนะคนหลังเนี่ย ถือถุงไม่ได้ตัวปลิวเลยอ่ะ ขนมขนมให้เด็กๆก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปนี่ฟัง
ขนมให้เด็กๆก่อน
ได้ข้าวยัง
ข้าวยาง
ว่า
กี่คนนี่กี่คนตอนนี้มีคน
เนวสำหรับเด็กนะ
เอาให้ 4 กล่องก็ได้ ให้4 กล่อง
ตีกองหมดเลยนั่นแหละ
สี่กล่อง เอา4 กล่อง นะครับ4 กล่องแล้วนะครับ
กินได้เลยนะ ข้าวกินได้เลย
อุ้ย
เอาขนมให้เด็กๆนี่ไงให้เด็กๆนี่ไงขนมเนี่ยให้มือเด็กกับเด็กๆเลย
เอาหนูน้อย
ให้กับเด็กๆเลยจะได้เด็กๆจะได้เนี่ย
ครับผมครับผม
เด็กๆเลยตัวน้อยตัวน้อย
หนูน้อยโหนั่งตากแดดเลย
ตัวน้อย
ชอบไหมชอบไหมนมชอบไหม
เอาของมาให้เนาะโยมเนาะครับจะได้ประหยัดแต่ละวันแต่ละวันได้เนาะครับโชคดีนะครับครับผมครับผม ไปตรงทางโน้น
ดูต่อนะ
โอ้ยโทษทีหลวงพ่อไม่เห็น ไปครับ แต่ผู้ชายผู้ชาย
ผู้หญิงก็มีมั้ง
ผู้ชาย
ไม่มีผู้หญิงเลยเหรอ
ผู้ชายโยม
ผู้ชายไม่ได้เด็กผู้หญิง
มาครับ นี่มาครับตรงนี้มี4
ครับ
หลังครับ ตรงนี้มี4 หลัง
ดีนะเราไม่กลับผัวไปก่อน
ครับผม กี่คนเนี่ยโยม อยู่กี่คนเหรอ
อยู่กี่คนครับ ครับ
4 คนโอเคครับ
อ๋อพอด้วย เนี่ยเด็กผู้หญิงไงใช่ป่ะ
อ้าว
เด็กผู้หญิงมีว่าบอสิเด็กผู้หญิงมี
มีเด็กผู้หญิงด้วย มีเด็กผู้หญิงครับ
หนู ขนมอันนี้หนู
ขนม
ขนมครับผม
นี่ผักนะครับ ผัก
กิน2 วันให้หมดนะกินวันเดียวหมดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซื้อหรือว่า
<laughs> นี่ เข้าไป ครบเหลือ อีกเหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีกโยม
ผักกับมาอะไรใช่ป่ะ
ผักมาแล้วน้ำขวดมาแล้วขนมมาแล้ว
ครบเลยใช่ป่ะ
ขนมครบยัง
ครบแล้วครับน้ำเครื่องครัวมาแล้ว
ชุดอะชุดอ๋อชุดเด็กพอดี ฮะ สัญญาณไม่หมดได้ไง
ไม่